10 วิธีคิดสร้างแรงบันดาลใจจากแจ็ค หม่า มีอะไรกันบ้าง ตามไปฟังกันค่ะ ถ้าพูดถึงคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะ หรือว่ามหาเศรษฐีของโลกเนี่ย หนึ่งในนั้นเนี่ยจะต้องมีชื่อของแจ็ค หม่าอย่างแน่นอน แจ็ค หม่าชาวจีนนะคะ เจ้าของอาณาจักรอาลีบาบานั่นเอง เขาคนนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆของใครหลายๆคนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีประวัติชีวิตที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ผ่านความล้มเหลวมาอย่างมากมายนะคะ และเขาเนี่ยเป็นคนที่มีทัศนคติในการดำเนินชีวิต และการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากๆ วันนี้นะคะครูอุ๋ยก็เลยนำ 10 แนวคิดจากแจ็ค หม่ามาฝากทุกคนกันค่ะ 1. อย่าคิดที่จะยอมแพ้กับอะไรง่ายๆ ถึงแม้วันนี้จะโหดร้าย แต่จำไว้เลยว่าวันพรุ่งนี้จะโหดร้ายยิ่งกว่า แต่ถ้าผ่านมันไปได้ วันที่สดใสก็จะตามมาอย่างแน่นอน 2. คุณจงเรียนรู้จากคู่แข่งของคุณ แต่อย่าไปเลียนแบบเขา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเลียนแบบเขา คุณจบทันที 3. คนจนคือกลุ่มคนที่เอาใจยากที่สุด พวกเขาจะชอบค้นหาทุกอย่างจาก Google และชอบคุยปรึกษากับกลุ่มเพื่อนที่ล้มเหลวเหมือนๆกัน 4. คนที่ล้มเหลวมีสิ่งที่เหมือนกัน นั่นก็คือทั้งชีวิตของเขามีแต่คำว่าดูก่อน 5. ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือฉลาดแค่ไหน แต่ถ้าร่วมงานกับคนอื่นไม่ได้ ความฝันที่คุณตั้งไว้ก็จะเป็นเรื่องที่ไร้สาระและไม่มีทางเกิดขึ้นจริง 6. โลกนี้มีคนอยู่ 7,000 ล้านคน แต่ให้จำไว้เสมอว่าคุณคือคนพิเศษกว่าคนอื่น เพราะไม่มีใครที่เหมือนคุณ และมีคุณเท่านั้นที่เป็นตัวคุณ 7. อย่าคิดว่าคุณจะได้อะไร แต่ให้คิดว่าคุณจะให้อะไร 8. ความสำเร็จจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าคุณไม่ลงมือทำ แต่ถ้าคุณได้พยายามลงมือทำแล้ว อย่างน้อยก็มีความหวังว่ามันจะสำเร็จ 9. ถ้าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ คุณจะต้องมีคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ อยู่รอบตัวคุณ 10. ตอบคำถาม 3 ข้อนี้ให้ได้ อะไรคือสิ่งที่คุณอยากทำ อะไรคือสิ่งที่คุณควรทำ และคุณควรใช้เวลาในการทำสิ่งนั้นมากน้อยแค่ไหน นำทั้ง 10 วิธีคิดจากแจ็ค หม่าไปใช้ในการดำเนินชีวิตกันนะคะ เพื่อให้เราทุกคนประสบความสำเร็จ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ และกดแชร์ให้ครูอุ๋ยด้วยค่ะ